นี่ครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกแล้วนะครับคู่เอกที่ทุกท่านรอคอยครับต่างศึกต่างสายนะครับฝ่ายแดงสายเลือดไฟเตอร์มวยไทย ฝ่ายน้ำเงินมหาสมุทรรองแป๊ะสำนักบกชลบุรีครับ คู่นี้เจอกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ
คู่นี้เข้มข้นเลยนะครับอ่ะแข้งขวายัดยกบังทันครับแหมแกเดินหน้ามองหน้าแล้วก็เดินโอ้โหตาตาดุเลยครับมหาสมุทร
อืมนี่ครับ แฟนๆบอกว่าอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินแล้วครับมหาสมุทรมาเดินช้าเดินเร็วนี่มีผลนะครับอือหืออ่านี่ครับเดินช้านี่โอ้โห สายเลือดแกป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนออกอาวุธใส่ตลอดเลยโอ้แต่ว่าถ้าเดินเร็วถึงตัวแบบนี้นี่ไม่มีช่องไฟให้สายเลือดได้โชว์แข้งวางแข้งสวยๆได้ครับขยับเดินเดินอย่างต่อเนื่องมหาสมุทรคนละแข้ง
เอาละครับแม่ความคิดเนี่ยต่างกันแล้วนะครับ คนหนึ่งเนี่ยต้องการเบียดต้องการลุยครับอีกคนหนึ่งก็ไม่อยากให้ถึงตัวเอาสู้เข่าเหมือนกันครับทางด้านสายเลือด มีเข่ากระทุ้งมาทีนึงครับ เอาละครับแม่ถือว่าได้ดูของดีครับคู่นี้เดินทางมาถึงยกสามเนี่ยยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ คนเดินถ้าไล่จนตำวงในได้นี่ถือว่าได้ลุ้นครับอีกคนนึงถ้าหนีพ้น โอกาสก็ยังเปิดกว้าง
โอ้เข้มข้นมากครับโอ้ยมาแล้วก็มาโหยหัก เททิ้งไปเลยครับอ่ะมุมแดงสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยครับสีเสื้อของในหัวมิตรสุเมธซื่อสัตย์บงกฎสวดน้ำเงินมหาสมุทรโอ้เดินคือใหญ่เลยครับอ่ะแข้งขวายัดเข้าไปสายเลือดดีดคืนด้วยซ้ายครับ
นี่โอ้โหดูครับ ว่า ตื่นเต้นจริงๆครับ อืมอย่างที่เรียนไว้ต่างศึกต่างสายอืมอ่านายนายนายครับ อ่าวันอาทิตย์นี้ทีมเพชรยินดีก็แพรวพราวเพชรพราวฟ้าไปเยือนเวทีมวยวิกหมอชิตนี่นะครับอ่าเรียกว่าช่วงนี้ วงการมวยนี่คึกคักคึกคักเหลือเกินเอ้าหลุดครับ สายเลือด โอ้โหแต่ว่านี่ มาเตะแล้วคาพับคาไว้เลยครับมหาสมุทร ว่าพอเดินช้านี่สายเลือดนี่มีโอกาสโชว์โอกาสฉายนะครับ ดูครับ ดู ตอนนี้อาศัยเก็บกันอาวุธแล้วครับมหาสมุทร
โอ้โหนี่ฮะก็จังหวะวางแข้งเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยสะเทือนแล้วนะครับนี่ฮะ จ่ายคืนไปเหมือนกันครับมหาสมุทร ดูว่าเป็นเกมที่บีบให้ทางสายเลือดเป็นฝ่ายเดินแล้วนะครับ เนี่ยค่อยๆเดินเข้าไปบ้างครับ แม่ถอยอยู่สามยกครับยกนี้โอ้โหเอาครับแม่เดินแบบนี้นี่บอกอะไรหรือเปล่าครับโอ้ยโดนแข้งขวาไปอีกครับ
มีถีบด้วยนะครับมหาสมุทรวันนี้อ่ะสายเลือดต้องอาวุธมวยต้องเยอะครับถ้าแข้งขวาอย่างเดียวนี่มาเนี่ยครับมหาสมุทรก็รอยกซ้ายบังเลยครับ
มา ดูครับ สายเลือดดีลูกชายยอดมวยครับเพราะฉะนั้นนี่ครับต้อง ว่ายอมง่ายๆไม่ได้ครับอ่าตอนนี้หมัดหมัดมาแล้วครับสายเลือดหมัดมาแล้วโอ้โหแต่ว่าดูมหาสมุทรว่าวันนี้ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยอ้าวสายเลือดสายเลือดน่ะตัดลำตัว โอ้ยแต่ว่าคืนมาแต่ละแข้งคุณกุยดู
แม่แกเตะได้น้ำได้เนื้อเอาหมัดครับแม่ฮุกซ้าย โอ้โหเอาละครับอย่างนี้นี่กองเชียร์ได้เฮครับ แม่มีหมัดฮุกซ้ายครับค่อนข้างคมทีเดียวครับหมัดเมื่อสักครู่เอาละครับถือว่าได้ใจไปพอสมควรครับตอนนี้แม่จะทำได้ไม่ได้ครับสายเลือดโอ้โห แม่เมื่อสักครู่นี่ซ้ายครับ กองเชียร์นี่ได้เฮมานิดหนึ่ง
พอต่อยหมัดก็พอได้ลุ้นเลยนะครับ แต่ว่ายกสี่ไม่ต่อยครับไปเน้นแข้งขวาครับ เจอไม้งามมาขวานบิดขวานบิดหรือเปล่าครับเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ
แล้วก็มาทางน้ำเงินกับสายเลือดรองแป๊ะสำนักบกชลบุรีครับนี่วันนี้เป็นทีมเยือนแต่ว่าคว้าชัยแบบสุดสะสดสวยเลยครับมหาสมุทรนะครับมหาสมุทรรองแป๊ะสำนักบกชลบุรีครับ